คันนี้เป็น Mazda 3 5 ประตูนะครับ สีขาวมุก สภาพสวยจริงๆนะครับ ที่สำคัญผมขายให้ไม่แพงเลยนะครับ รถคันนี้ไม่เคยเฉี่ยวชนพลิกคว่ำน้ำท่วมนะครับแสนกว่าบาทเท่านั้น เดี๋ยวลองมาดูรายละเอียดกันนะครับ สวัสดีครับบานาน่าโฮมคาร์รถยนต์คุณภาพสูงราคาถูกที่สุดนะครับ วันนี้ก็รีวิวรถเข้าอีกหนึ่งคันนะครับแสนกว่าบาทนะครับ ลูกค้าจะได้คันนี้ไปเลยครับ Mazda 3 Hatchback 5 ประตูสีขาวมุกนะครับ บอกได้เลยว่าคุ้มสุดๆ สวยจริงๆนะครับ เดี๋ยวดูรายละเอียดกัน ห้องเครื่องคันนี้นะครับ สมบูรณ์มากๆนะครับ คานเดิมๆนะครับ ซุ้มโช้คเดิมๆนะครับคันนี้แดดส่องกันชัดๆนะครับน็อตฝากระโปรงนะครับรถคันนี้นะครับเป็นปี 08 แท้ 5 ประตูนะครับสภาพเครื่องคันนี้ผมตรวจสอบเบื้องต้นแล้วไม่เคยติดแก๊สเลยนะครับสภาพเดิมๆนะครับเดิมจริงๆนะครับสวยมากๆเลยนะครับดูกันลึกๆนะครับเครื่องแห้งๆซุ้มโช้คเดิมนะครับฝากระโปรงเดิมโรงงานนะครับคันนี้ไม่มีชนหนักๆหรือว่าพลิกคว่ำหรือว่าน้ำท่วมแน่นอนนะครับสภาพนี้พร้อมใช้งานจริงๆนะครับมีริ้วรอยเล็กๆน้อยๆเท่านั้นนะครับนิดหน่อยเท่านั้นนะครับภายในนะครับเป็นเบาะสีดำนะครับเบาะหนังสีดำเกียร์ออโต้นะครับแอร์แบ็กคู่พวงมาลัยมัลตินะครับเม็ดอาร์ควงกบประตูนี่คือเดิมๆนะครับ บอดี้สวยๆนะครับสมบูรณ์มากนะครับคันนี้ ดูกันชัดๆดูกันทุกจุดเลยนะครับค่อยๆดูอย่างละเอียดนะครับบอดี้บางๆเดิมๆนะครับเรารายงานชัดอยู่แล้วนะครับภายในนะครับสวยจริงๆนะครับซูมดูใกล้ๆไม่มีตำหนิเลยนะครับเบาะนะครับซอกพรมนะครับสะอาดนะครับคันนี้5 ประตูนะครับเป็นรถที่สวยนะครับน่าใช้จริงๆนะครับเมื่อกี้บอกด้านหลังด้านหน้าแล้วอันนี้ดูด้านหลังต่อนะครับซูมดูใกล้ๆเลยนะครับแต่งท่อเรียบร้อยนะครับขับดีนะครับคันนี้เครื่องเกียร์ไม่มีปัญหาเลยนะครับลูกค้ามาลองได้เลยนะครับลองขับก่อนซื้อได้นะครับรถของเราให้ลูกค้าลองนะครับล้อแม็กสวยๆนะครับสีนะครับก็จะมีริ้วรอยเล็กๆน้อยๆเท่านั้นนะครับแต่ว่ารวมๆแล้วเนี่ยก็ยังสวยอยู่นะครับเป็นสีขาวรอยมันจะเห็นชัดนะครับบางทีก็จะมีรอยลักยิ้มมีรอย ขูดขีดเล็กน้อยเท่านั้นนะครับ ภายในนะครับสวยจริงๆนะครับทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ แล้วก็ย้ำเหมือนเดิมนะครับว่ารถไม่มีเฉี่ยวไม่มีชนไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมนะครับ คันนี้นะครับเลขไมล์ก็ 145,000 กิโลนะครับแต่ว่ารถเก่านะครับผมขอไม่รับประกันเลขไมล์นะครับ แต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยเห็นแล้วว่าแสนกว่ากิโลนะครับไม่เคยติดแก๊สนะครับสภาพนี่เป็นไปได้จริงๆนะครับเพราะว่าภายในเนี่ยคือสวยมากนะครับ ราคานะครับปี 08 นะครับรถสีขาวมุก 5 ประตูอย่างนี้นะครับ ผมจัดไป 168,000 บาทนะครับราคาถูกจริงๆนะครับกับคันนี้ สวยมากๆนะครับแล้วก็ราคาน่าใช้จริงๆนะครับทั้งสภาพนะครับ ที่สมบูรณ์นะครับระบบเครื่องระบบเกียร์ไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้นนะครับลูกค้าที่สนใจนะครับติดต่อ ทางทีมงานได้เลยนะครับทุกช่องทางเลยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ